ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นที่มีในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เมื่อเราเอาฟางนะครับเศษฟางที่เหลือจากการกระบวนการเกษตร หลังเก็บเกี่ยวนะครับ เราจะฟางมาทำการเพาะเห็ด นะครับพอเราเพาะเห็ดเสร็จนะครับ เก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอา ก้อนเก่าเนี่ยนะครับนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก นะครับ ซึ่งการทำปุ๋ยหมักของเราเนี่ยนะครับ เราจะทำแบบไม่ต้องกลับกอง นะครับ แล้วก็ เรื่องน้ำเนี่ยนะครับให้มากไม่ให้มากก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราจะสังเกตได้ว่าในก้อนเห็ดเนี่ยนะครับเขาจะมีความชื้นของเขาอยู่แล้ว นะครับ เพียงแค่เรามากองไว้นะครับ กองเป็นพื้นไว้ แล้วก็โรยด้วยมูลสัตว์นะครับโรยมูลสัตว์เสร็จแล้วน้ำลด นะครับ แล้วก็เอาก้อนเห็ดเรียงอีกนะครับ แล้วก็มูลสัตว์โรยแล้วก็น้ำลดทำเป็นชั้นอย่างเงี้ยนะครับ จะสูงสักเมตรหนึ่งก็ได้ นะครับ จะเป็นกองเล็กกองใหญ่ทำได้หมดนะครับ2 วัน 3 วันที่รดน้ำก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ ประมาณกองเนี่ยหมักประมาณ 50 วันนะครับ ก็สามารถเอาปุ๋ยไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วปุ๋ยที่หมักครบ อายุมาแล้ว 50 วันเนี่ยนะครับ ปุ๋ยจะเย็นไม่ร้อนนะครับเนี่ย
สำหรับศูนย์ เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรบ้านบุผางจังหวัดสุรินทร์นะคะของเราแห่งนี้นะคะโดยมีเกษตรกรต้นแบบก็คือคุณธวัชชัยบุญมีชัยนะคะซึ่งจุดนี้นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์เรียนรู้ในครั้งแรกนะคะโดยจุดนี้เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงมาในปี 2560 นะคะคุณธวัชชัยบุญมีชัยนะคะถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดนะคะแล้วก็มีการดำเนินการในรูปแบบของ ลักษณะของเกษตรที่ใช้แนวคิดมาปรับปรุงแล้วก็ใช้ในเรื่องของ วัสดุในพื้นที่ที่จะมาดำเนินการในเรื่องของด้านการเกษตร ให้ได้เกิดประโยชน์กับ ในชุมชนให้ได้มากที่สุด ซึ่งในการดำเนินการขั้นต้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณธวัชชัยก็จะมีผลงานหลากหลายนะคะในเรื่องของข้าวด้านข้าวโพดนะคะในลักษณะของจุดตรงนี้จะเป็นในลักษณะการทำเกษตรผสมผสานนะคะเกษตรผสมผสาน เป็นการที่ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะจุดหลักที่จะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะสามารถมาเรียนรู้ก็จะเป็นในเรื่องของเห็ดคุณธวัชชัยมาหาแนวคิดมาศึกษา ในการที่จะใช้วัสดุก็คือฟางข้าวเข้ามาก่อให้เกิดประโยชน์นะคะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการเผานะคะเผาตอซังข้าวตรงนี้ถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับหลายๆจุดที่มาศึกษาดูงานนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างประสบผลสำเร็จค่ะ
อันนี้คือวัตถุดิบหลักนะครับในการเพาะเห็ด นะครับเราก็จะเอาฟางเนี่ย นะครับ เอาไปบดย่อยนะครับบดย่อยแล้วก็ผสมน้ำหมักลดกองฉีดพ่นในกองนะครับ ซึ่งการทำของเราเราจะไม่เอาฟางแช่นะครับเพราะเราทำ ปริมาณมาก นะครับเราก็จะบดฟางทีหนึ่งเป็นห้องเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำหมักฉีดพ่น นะครับฉีดพ่นให้ชุ่มเลยนะครับแล้วก็หมักกองทิ้งไว้ นะครับแล้วก็กลับกองเช็คความชื้นนะครับถ้าในกองแห้งไปเราก็เพิ่มน้ำหมักอีกนะครับแล้วก็หมักต่อไปนะครับการหมักของเราจะหมักประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับแล้วก็ทำงานได้เลย นะครับแต่สูตรที่สอนชาวบ้านเนี่ยอาจจะหมักแค่ 2-3 วันก็ทำงานได้แล้ว
จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับฟางหลังเก็บเกี่ยวเนี่ย นะครับเพราะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยทำนาข้าวหอมมะลิ105นะครับฟางนาปีเนี่ยจะเยอะมากนะครับแล้วบางทีเกษตรกรเนี่ยเผา นะครับก็ทำให้เกิดมลพิษนะครับเกิด PM 2.5 อย่างเงี้ยเราก็เลย ทดลองนะครับเอาฟางเนี่ยเอาเศษวัสดุ นะครับมาทำการเพาะเห็ดนะครับซึ่งฟางที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมูลค่าของมันนะครับถ้าเราซื้อก็อยู่มาที่40 บาท นะครับ แต่เราสามารถเพิ่มมูลค่าของฟางก้อนเดียวเนี่ยให้ได้ถึง800 บาท ภายในระยะเวลา1 เดือนนะครับก็คือเราจะ เอาฟางนะครับมาทำการหมักนะครับ เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยน สารอาหารที่อยู่ในฟางที่เห็ดย่อยเองไม่ได้ นะครับก็คือการหมัก นะครับหมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เรามีเป็นพวกน้ำหมักตีนเห็ดพวกเนี้ย นะครับแล้วพวกกากน้ำตาล EM นะครับแล้วก็พอดอผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นหมักฟางนะครับเพื่อให้ฟางเกิดแอคติโนไมซิส นะเพราะแอคติโนไมซิสเนี่ยจะมีหน้าที่มาช่วยย่อยสารอาหารที่อยู่ในฟางนะครับที่เส้นใยเห็ดเนี่ยกินเองค่อนข้างจะลำบาก นะแอคติโนไมซิสเนี่ยจะมาช่วยย่อยนะครับพอย่อยเสร็จ แล้วก็ทำการนึ่งเพื่อฆ่าพวกแอคติโนไมซิสที่มันตายนะครับ สารอาหาร ที่ผ่านการนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาหารของ เส้นใยเห็ด นะครับเลยเป็นที่มาว่าใช้ฟางอย่างเดียวก็สามารถเพาะเห็ดได้ การเพาะเห็ดของเราทำเป็นแบบการเพาะเห็ดแบบยั่งยืนเลยนะครับ ก็คือการพึ่งพาตนเอง ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำควบคุมได้หมด
กระบวนการขั้นตอนการผลิตก้อนนะครับ อันนี้ก็คือวัตถุดิบก็จะมีฟางนะครับ เป็นฟางที่ผ่านความชื้นนะครับ ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ เราจะได้ฟางที่นิ่มความชื้นที่เหมาะสมนะครับสำหรับการทำก้อนเห็ด เห็ดที่เราทำที่เราเพาะเนี่ยนะครับ จะมีใช้เราจะใช้เฉพาะฟางข้าวอย่างเดียวนะครับ ในการผลิตเห็ดก็สามารถให้ผลผลิตได้นะครับ เราจะไม่มีอาหารเสริมหมักด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำหมักตีนเห็ด EM พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นท่อ PVC นะครับ ขนาด 6 นิ้ว นะครับ 6 นิ้วเราจะตัด ความยาวที่ 23 เซนนะครับ เพื่อทำบล็อกอัดก้อน เราจะได้ก้อนที่สวยแบบนี้นะครับ เหมือนใช้เครื่องอัดเลย แล้วก็เราจะมีขวดนะครับ ขวดเอาไว้สำหรับตำฟางนะครับ ถุง นะครับ เราก็จะใช้ถุงแกงนะครับ ขนาด 10 คูณ 15 นะครับ เราจะใช้กับท่อตัวนี้ ขั้นตอนการทำก้อนนะครับ เราก็จะเอาฟาง นะครับ อัดใส่ท่อนะครับ เราอัดท่อแน่นแล้วนะครับ เราก็ทำการกลับท่อนะครับ เพื่อสวมถุง นะครับ ถุงก็แนะนำ วิธี นะครับ เพราะว่าถุงกับท่อเนี่ยมันจะพอดีกันมากนะครับ เราก็ทำการยืด ปากถุงหน่อยนะครับ ให้ถุงยืด เวลาเราสวมจะได้ง่ายครับ เราก็จะดันฟางที่อยู่ในบล็อกออกนะครับ นะครับ เราจะได้ก้อนที่อัดแล้วประมาณนี้ นะครับ แล้วต่อไปก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าคอพลาสติกนะครับ แล้วก็จุกนะครับสำหรับ ใส่ ก้อนเห็ดนะครับ อันนี้เราก็หาซื้อได้ตาม Lazada ตาม Shopee นะครับมีขายอยู่นะครับ ดึงให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้จุกประหยัดที่อุดสำลีขี้ฝ้ายนะครับ แล้วก็ปิด นะครับ เราจะได้ก้อนไซส์สวยขนาดนี้ อันนี้ก็กระบวนการอัดก้อนก็เสร็จแล้วนะครับ วัสดุก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการผลิตเชื้อนะครับสำหรับ เอาไว้ใช้เองนะครับ ลำดับขั้นตอนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจากดอกนะครับเขี่ยเนื้อเยื่อ นะครับ เลี้ยงบนวุ้น PDA นะครับ อันนี้ก็คือPDA ที่มีเส้นใยเห็ดนะครับ มีเชื้อที่เดินเต็มนะครับ เราก็จะคัด นะครับ คัด เส้นใยเห็ด นะครับ ที่ แข็งแรงนะครับ เส้นใยเดินสวยฟูนะครับ การปีนป่ายของเส้นใยนะครับ ดีนะครับ เราจะเอา เชื้อตัวนี้นะครับ มาทำเป็น แม่พันธุ์นะครับในการขยาย การขยายของเรานะครับ เราจะขยายจาก แม่เชื้อบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ลงไปที่ ข้าวฟ่าง นะครับ แล้วก็ถ่ายจากข้าวฟ่าง นะครับ ลงไม้เสียบลูกชิ้น นะไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยก็ทำการหมัก นะครับ หมักต้มก่อนหมักก่อนนะครับ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็บรรจุใส่ถุง นะครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็เข้านึ่งในหม้อนึ่งสเตอริไลซ์นะครับ นึ่งที่อุณหภูมิ 120 องศา 15 ปอนด์นะครับ จะใช้เวลานึ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ในการนึ่งไม้นะครับ เราจะนึ่งนานหน่อย นะครับ เพื่อให้ความร้อนนะครับ เข้าถึงแกนไม้นะครับ แล้วก็ทำให้ แบคทีเรียต่างๆนะครับ ตายนะครับ เราก็จะถ่ายเชื้อตัวนี้นะครับ ลงกับเชื้อแท่ง เสียบลูกชิ้นตัวนี้ นะครับ แล้วก็รอเส้นใยเดินประมาณ 15 วันเต็มนะครับ พอ 15 วันเต็มเสร็จเราก็จะให้เขารัดตัวอีกประมาณ 5 วัน นะครับ หรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เส้นใยเขา กินในเนื้อไม้เลยนะครับ เราก็จะไม่มีปัญหาเวลาเชื้อเดิน บางทีถ้าเดินเต็มแล้วไปใช้เนี่ยนะครับ บางทีเส้นใยยังไม่กินถึงเนื้อไม้ นะครับ ก็จะมีปัญหาให้เห็นได้ว่า เวลาเราใช้เชื้อแท่งนะครับ เชื้อไม่เดินเงี้ย เชื้อน็อกเงี้ย เพราะว่าเชื้อยังไม่กินถึงแกนไม้นะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิค นะครับ อันนี้คือการทำเชื้อใช้เองนะครับ ใน ฉบับของศูนย์ของเรา อันนี้ก็คือก้อนที่เราผ่านการนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเขี่ยเชื้อนะครับ การนึ่งก้อนนะครับ เราก็จะใช้ถัง 200 ลิตรนะครับ นึ่งนะครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก้อนเข้าไปเรียงนะครับ บนตะแกรง นะครับ แล้วก็นึ่งนะครับ จะใช้เวลานึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็คืออุณหภูมิ 100 องศา นับจากไอน้ำพอง ไอน้ำพ่นจากถังนะครับ 100 องศานะครับ เราก็จับเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ พอนึ่งเสร็จเราก็จะเอาก้อนออกมาพักให้เย็นนะครับ ให้ก้อนเย็นเลยนะครับ แล้วก็จะทำการ เขี่ยเชื้อนะครับ โดยเราจะใช้เชื้อเนี่ยนะครับ เชื้อแท่งเหมือนเสียบลูกชิ้นในการเขี่ย นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี แท่งสแตนเลสนะครับ เลือกแท่งเหล็กก็ได้นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ล้างแผล 70% นะครับ ทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำงานนะครับ เอาแท่งเหล็กนำก่อนนะครับ เพื่อหารูที่เราเจาะไว้ นะครับ แล้วเราก็จะใช้เชื้อแท่งนะครับ ในถุงเนี่ยนะครับ ใช้แค่ไม้เดียว นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ใช้แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะปิดกระดาษนะครับ กระดาษนี่ก็ให้นึ่งพร้อมก้อนเลยนะครับ ตัดกระดาษ นะครับ กระดาษใช้เป็นกระดาษโรตีนะครับ ขนาด 8x8 นะครับ แล้วก็เอามาตัด แผ่นหนึ่งจะได้4แผ่นเล็กนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาก้อนนะครับ เข้าไปบ่มนะครับ การบ่มก้อนก็จะบ่มในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ เราจะไม่ให้ความชื้นนะครับ ก็คือเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ในบ้านบริเวณบ้านเราหรือว่าโรงที่เราเอาไว้สำหรับบ่มก้อนนะครับ แล้วเราก็จะรอนะครับ ประมาณสัก25 วันนะครับ เส้นใยเห็ดก็จะเดินค่อยๆเดินมาเต็มก้อนเลยนะครับ เพราะว่าการใช้เชื้อแท่งเนี่ยนะครับ เชื้อเขาจะเดินแบบ360 องศานะครับ เดินรอบเลย แต่จะเดินจากข้างในก้อน เชื้อแท่งเนี่ยนะครับ เราเสียบตรงกลาง เชื้อเขาจะเดินจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ซึ่งเวลาใส่เชื้อ 10-15 วันเนี่ย บางทีเรายังไม่เห็นเส้นใย แต่หลังจากนั้นเราจะเห็นเส้นใยออกมาทั่วก้อนเลยนะครับ แล้วก็เชื้อจะเดินเต็มเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค นะครับสำหรับการทำก้อนเห็ดจากเชื้อแท่งไม้เสียบลูกชิ้น นะครับ วัสดุจากฟางข้าว 100% นะครับ ไม่มีอาหารเสริม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับขั้นตอนการเขี่ยเชื้อ เกษตรอัจฉริยะของผมนะครับ ก็คือที่ศูนย์ของเราเนี่ย จะไม่มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามานะครับแต่จะเน้นใช้ นวัตกรรมนะครับ ในการแก้ปัญหาสิ่งที่เราทำอยู่ นะครับ แล้วก็มองวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่ นะครับ เอามาใช้ประโยชน์ให้สูงสุด นะครับ เราจะไม่มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามานะครับ แต่เราจะใช้นวัตกรรมที่เราทำเราต่อยอดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ใช้งานให้มันดีนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ เกษตรกรนะครับ ที่มีทุนน้อยก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ ในนวัตกรรมนี้ นะครับ